สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องคันติอันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไร ทุกคนคงเดาถูกนะว่าเราจะมาระบายสี ก็คงไม่รู้ว่าเรามีเกมเยอะนะคะ มาดู วันนี้ก็จะระบายสีเยอะนิดหน่อยนะปะไปดูกันเข้ามาในรูปที่เราจะระบายสีด้วยนะ คือเสียงเราแหบๆก็ไม่สนใจหรอกนะ แล้วก็จะเริ่มระบายกันเลย ระบาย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  ระบายกันระบายให้หมดเลย นี่ค่ะ จุดตรงไหนเนี่ย ทุกคนคงสังเกต ตรงนั้นคือเปอร์เซ็นต์ว่าเราจะเสร็จยังแล้วก็มีแบบทำให้เองแล้วก็ ให้รู้ว่าตรงนั้นคืออะไร ถ้าเราลืมตรงไหนมันก็จะ เลื่อนไปหาให้ดูนะคะ แล้วก็จะลองค้นหานี่ไง อะไรเนี่ย ลืมปิดการแจ้งเตือนนะคะ แล้วก็จะระบายระบายระบายนะคะ ระบายเข้าไประบายระบาย นี่ค่ะระบายระบายเข้าไปเลย โอ้ย จะพากอีกนานไหมเนี่ยตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเล่นซ้ำให้ดู ใช่ไหม ชอบรูปนี้มากเลยอะแล้วก็จะกดบันทึก แล้วก็บ๊ายบายค่ะ